อ่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่สีพาเพื่อนมารดน้ำผักด้วยน้ำหมักนี่เป็นน้ำหมักปลานะเพื่อนน้ำหมักปลา แล้วก็นี่คือเครื่องดื่ม เครื่องดื่ม เอ็ม ร้อย พี่สีก็จะใช้ พี่สีเตรียมน้ำมา สองถังสามสิบลิตรพี่สิริใช้สองฝา ใส่สองฝาเลย และนี่ก็คือฮอร์โมนไข่และฮอร์โมน นม ถั่วเหลืองฮอร์โมนถั่วเหลือง ฮอร์โมนถั่ว นะคะ ที่พี่สีทำ ไว้เพื่อ นี่พี่สีจะใช้ประมาณหนึ่งถ้วย ประมาณนี้เชื้อจุลินทรีย์เดินดีมากเพื่อนๆ ก็ จะเทลงไปในนี้ และนี่คือ นี่พี่สีเตรียมน้ำเอาไว้นั่นเพื่อน สองกระมังบักใหญ่ นี่ก็เป็น น้ำหมักปลา ที่เป็นฝ้าขาวๆนี่คือเชื้อจุลินทรีย์นะเพื่อนเชื้อจุลินทรีย์ จุลินทรีย์ชนิดดีจะต้องเป็นจุลินทรีย์ที่มีฝ้าสีขาวนะเพื่อนนะ ถ้าเป็นสีดำแสดงว่าเชื้อจุลินทรีย์ ตายแล้วนะคะตายแล้วเราไม่ เราไม่สามารถที่จะนำไป นำไป ใช้กับ พืชผัก ของเราได้นะคะนี่ เสร็จแล้วก็จะ ไป รด รดราดกันเลยนะเพื่อนๆนะ นี่จ้ะ ส่วนนี้ ก็พี่สีจะมิกเข้ามาด้วยกันแบบนี้ก่อน นะคะ เราก็จะผสมลงไปในน้ำ แล้วก็ อย่างละครึ่งเนาะ อย่างละครึ่ง นี่หนึ่งกะมัง แล้วก็นี่อีกหนึ่งกะมัง ใส่ไป เดี๋ยวเราก็จะ ผสม เป็นวิธีการดูแลพืชผักง่ายๆของพี่สิริเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนที่สีพาเพื่อนมา รดน้ำผักนะการดูแลบำรุงพืชผักด้วยน้ำหมักปลา หากคลิปนี้ มีสาระและประโยชน์เพื่อนที่เข้ามารับชมก็ ช่วยกดแชร์ไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นคลิปสั้นๆสำหรับวันนี้ เอาไว้เท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนใครที่ยังไม่ได้ทำ น้ำหมักปลา คุณค่าทาง อาหารของพืชอย่างมาก เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อน สวัสดีค่ะ